สาเหตุก็คงอาจจะมาจากการจุดไฟนะครับ โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนี่ไม่ทราบนะครับ แต่ว่ามันทำให้เกิดปัญหาในวงกว้างนะครับ ก็ทำให้กระทบถึงสิ่งมีชีวิตนะครับ แล้วก็สภาพผืนป่านะครับ แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็บุคลากรที่ต้องมาดับไฟป่านะครับ อันนี้ก็อยากจะช่วย วิงวอนนะครับ ให้ทุกคนช่วยกันรณรงค์และก็ช่วยกันตรวจสอบนะครับ ดูว่าบริเวณไหนที่มีการก่อกองไฟ หรือว่าใครที่จุดไฟนะครับ ก็รบกวนช่วยกันเช็ค แล้วก็ช่วยกันเตือนช่วยกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็หาวิธีการอื่นนะครับ ที่เรา จะจัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผาขยะนะครับ หรือว่าเผาพวกตอซังข้าวนะครับ ลองดูว่าเราสามารถที่ใช้วิธีไหนที่มันน่าจะเหมาะกับเราสะดวกกับเราปลอดภัยกับชีวิตของสัตว์ แล้วก็บุคลากรนะครับ ช่วยกันลดละเลิกนะครับ หาวิธีอื่นนะครับที่น่าจะปลอดภัยกับทุกคนนะครับ